สวัสดีทุกท่านค่ะพบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคค่ะ คำแนะนำการฉีดวัคซีน Pfizer สูตรสำหรับเด็กเล็กขวดฝาสีส้มนะคะจากข้อมูลราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะได้ให้สำหรับเด็กในอายุ 5-11 ปีฉีดวัคซีน Pfizer ขนาด 10 ไมโครกรัมเข้ากล้ามเนื้อจำนวน 2 ครั้งค่ะระยะห่าง 8-12 สัปดาห์โดยวัคซีน Pfizer สูตรสำหรับฉีดในผู้ใหญ่และเด็กนั้นมีความแตกต่างกันในแต่ละสถานพยาบาลควรแยกจุดฉีดหรือโต๊ะฉีดสำหรับ Pfizer ฝาม่วงและฝาสีส้มให้ชัดเจนค่ะ สำหรับอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนของเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะส่วนมากอาการไม่รุนแรงและหายได้เองใน 1-2 วันโดยอาการที่พบนะคะได้แก่มีอาการปวดบวมรอยแดงบริเวณที่ฉีดปวดหัวอ่อนเพลียไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะและจำเป็นต้องสังเกตอาการหลังฉีดอย่างน้อย 30 นาทีในสถานพยาบาลหรือสถานที่ฉีดวัคซีนเช่นเดียวกับการฉีดวัคซีนในผู้ใหญ่ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ค่ะ